ครับสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับชื่ออะไรครับคุณแม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนาฏมีแก้ว
นานมีแก้วนะครับอยู่บ้านไหนครับ
บ้านเลขที่เท่าไหร่นะ
เอาชื่อบ้านก็ได้ชื่อบ้าน
บ้านช่างแทง
บ้านช่างแทงตำบล
สัมพยา
สามพระยาอำเภอ
ชะอำจังหวัดเพชรบุรี
ชะอำนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับคุณแม่เป็นโรคอะไรครับ
ลูก อะไรนะ อืม เส้นเลือดตีบ
เส้นเลือดตีบ
ยกแขนไม่ได้
ยกแขนไม่ได้เนาะนะครับมาวันแรกยกได้แค่ไหนวันแรก
อืม
ก่อนที่จะใช้ยายก
ได้หน่อยเดียว
ได้หน่อยเดียว
ตอนนี้
ขาเป็นยังไงครับขาก็ติดไหม
ขาก็แข็งแข็งตอนนี้
แข็งขนาดไหนนั่งขัดสมาธิได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้แต่ตอนนี้เป็นไงครับเอาลองนั่งโชว์ให้หน่อยดูหน่อย
ตอนนี้ได้แล้ว
ได้แล้ว เนี่ยนั่งได้แล้วนะครับนั่งขัดสมาธิได้แล้วเอามือยกมือตอนนี้ได้แค่ไหน โน่สุดเลยนะครับรู้สึกว่าดีขึ้นไหมครับ
แค่หู ดี
ดีขึ้นเยอะไหม
เยอะแล้วเนี่ย
เยอะแล้วนะครับ
เมื่อก่อนข้าวฉันก็กินไม่ได้เดี๋ยวนี้ได้ละ
ครับกินข้าวได้มากขึ้นนะครับแล้วก็สุขภาพดีขึ้น
นะ อ่าอ่า เออดีขึ้น
นะครับแขนยกได้มากขึ้น
ได้
ขานี่เลิกตึง
ตึงตึง
นะครับนั่งตีธรรมาได้แล้วนะโอเคครับ
นอน นอนทับก็ แรกนี่ยกไม่ได้เดี๋ยวนี้นอนทับได้นอนซีกดีได้
ครับ ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
อืมช่วย อาจารย์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ